โอ้ เช็ดเค คือแค่เราเอาคีรอฟมาระเบิดบ้านฝ่ายตรงข้ามผมว่าก็คุ้มแล้วมั้งดูดิ โอ้คีรอฟระเบิดแรงมาก ไม่ล็อกกินโลส โว้ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ReGame Studio นะครับ และในวันนี้เรามาอยู่กับ mod RedHistory นะครับ ที่จะเปลี่ยนให้เกม Command and Conquer 3 Tiberium War กลายเป็นเกม Red Alert 2 กันนะครับ ผมขอบอกเลยว่า mod เนี่ยทำออกมาได้ดูดีมากครับ ดูนี่สิครับ ฐานไฟ โคตรเท่ ผมชอบอะผมรู้สึกว่า mod ตัวนี้คือเป็น mod คุณภาพของจริงเลยครับ ดูดิ โดยเฉพาะเอฟเฟกต์ไฟฟ้าตรงเนี้ยเท่จริง อุ้ย ทำไม conscript มันเท่จังเลยเนี่ย เฮ้ยเรามาดูทีตัวนะครับ แต่ผมรู้สึก conscript เท่มาก อุ้ย conscript เท่เท่ใช้ได้เลยครับ เท่จัดเลย conscript เนี่ย อันนี้ฐานแร่ ค่อนข้างเหมือนกับ Red Alert 2นะครับ ฐานแร่เนี่ยรถแร่ด้วย Engineer เอา เขาเรียกว่าไงอ่ะ เอามาจากภาค3 Red Alert 3มาเหมือนกันครับ เอามาจาก Red Alert 3มี skill เห่าด้วย Terrorist อุ้ย terrorist มัน ผมรู้สึก terrorist มันดูโฉดขึ้นอะ ภาค2แบบมันดูไปแค่ไอ้คนปิดตาเหมือนบ้างานวิจัยอะ แต่ภาคนี้มันเหมือนกับผู้ก่อการร้ายจริงๆอะเดี๋ยวเราลองมาดู terrorist ตอนระเบิดดีกว่าครับ ลองดูนะ เฮ้ย ยกมือได้เหรอ เฮ้ย ผมว่า terrorist มันทำสวยอะ เฮ้ย ผมประทับใจนะ terrorist มันดูสวยมากอะ เนี่ยลองระเบิดฐานรถฐานคนตัวเองเล่น อู้โฉดใช้ได้ครับ มาไล่ดู unit ฐานรถถังกัน อันนี้เป็นเครนจากภาค 3 นะครับ เอาไว้ซ่อมรถกับเอาไว้สร้างบ้านเห็นไหมครับ มันจะมีฐานบ้านเพิ่มขึ้นมา เราสามารถใช้เครนเนี่ยช่วยในการสร้างบ้านได้ครับ เหมือนฐานใหญ่เลย เดี๋ยวนะฐานคนผมเพิ่งระเบิดไป ส่วนนี้ แมงมุมเหรอ สวย สวยอยู่ครับ สวยอยู่ แต่ดูเงอะงะไปหน่อยครับ แต่ผมก็ชอบนะ สวยใช้ได้ อันนี้รถตุ๊กๆกันเนาะ เอ๊ะแต่ผมชอบเอ้ยอะไรรถตุกๆดีฟเหรอ ใช้ได้อยู่ครับแต่ผมชอบแบบนี้ก็ดูเท่ไปอีกอย่างนะ อันนี้ Rhino Tank เหรอ ดูแล้วไม่น่าใช่ Rhino Tank นะครับอาจจะเป็น unit จากภาคหนึ่งใช่ครับผมลืมบอกไปว่าเกมเนี้ย unit บางอย่างเนี่ยมันมาจากภาคหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเพราะว่าผมพูดตรงๆเลยคือผมไม่ทันเล่นภาคหนึ่งนะครับ unit บางตัวผมเลยอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาฐานนี้เหมือนกันครับน่าจะมาจากภาคหนึ่งนะ แต่โดยรวมแล้วผมก็พูดตามตรงอะ mod นี้ถึงมันจะยำ unit จากภาค1 2 3จากเกมอื่นแบบมั่วมั่งอะแต่ว่าก็เป็น mod ที่ดูดีตัวหนึ่งเลยครับ ถือว่าชอบถือว่าใช้ได้เลย โอเค อันนี้น่าเป็นอันนี้ฐานเรดาร์ โอ้โหมีอัปเกรดด้วยแต่ว่า อันนี้ครับ spy plane ดูเท่นะครับ spy plane ดูมันดูไม่ใช่ไอฮอกิ๊กก๊อกอะ spy plane ลำเนี้ย เหมือนมิกมากกว่าเลย Battle Lab ขึ้นเลยแล้วกัน ฐานแรก ขายครับ โอเค เห็นไหมครับถึงแม้เราไม่มีรถแม่นะแต่ว่าเคนเนี่ยมันก็ยังสร้างฐานให้เราอยู่ครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลย โอ้อันนี้ Tesla Tank เหรอ น่าสนใจครับ Tesla Tank เอา conscript ตามไปอารักขาด้วยครับ อุ้ย ทำไมมันเปิด map อยู่นานจังเลย หรือมันเปิดถาวรเนี่ย โอ้ โห อุ้ยรถตุ๊กๆเป็นไรลูกพ่อ สวย สวยมาก สวย รายละเอียดดีมากอะ Tesla Tank อะ โอ้โหผมว่าโซเวียตนี่มันเป็นลูกรักของคนทำ mod หรือเปล่าเนี่ย รู้สึกฝ่าย ally ที่ผมฝ่ายสัมพันธมิตรอะที่ผมโชว์ไปมันไม่ขนาดนี้นะ โอ้โห เหมือนนี่เอาแบบมาจาก เขาเรียกว่าไงอะของฝั่ง สัมพันธมิตรมากกว่านะอันเนี้ย ใช้ได้ครับเท่เดี๋ยวนะ อโพคาลิป แมมมอสเดี๋ยวนะอโพคาลิปกับแมมมอสนี่คือคนละคันเหรอเนี่ย คือแถวบ้านผมอะเวลาเราเรียกอโพคาลิปสมัยก่อนนะแถวบ้านผมนะจะเรียกว่าอโพคาลิปว่าเป็นแมมมอสครับเพราะรูปร่างมันเหมือนไอช้างแมมมอสอะแต่ว่าอันนี้เรามีรถถังแมมมอสจริงๆเหรอเนี่ย นี่ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย หรือมันจะเป็นรถถังของภาคหนึ่งหรือเปล่า นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูนี่กัน nuclear reactor สวย สวยมาก โอ้โห nuclear reactor อย่างสวย
An ore mine has been depleted.
โอ้โห ผมบอกเลยผู้พัฒนานี่คือเป็นแฟน Soviet แน่ๆเลย คือทำออกมาสวยมากอะ <laughs> คือแบบของไอ้ภาคที่แล้วนี่มันอะไรกันอะไอ้ที่ผมเอามาโชว์คลิปที่แล้วอะดูต่างกันเยอะมากครับ อันนี้ฐานเครื่องบินนะ อุ้ยคีรอบมี2อันเลยเนี่ย ลองสร้างทั้ง2อันเลยด้วยกัน อันนี้ฐานอะไรเอ่ย นี่ครับ อโพคาลิปกับแมมมอส อันนี้แมมมอสนะ แมมมอสนี่คือดูโอ้ย แมมมอสเท่ใช้ได้เลยนะ มีจรวดเลย ยิงทั้งบนฟ้าทั้งบนบกหรือเปล่า ส่วนอโพคาลิป เฉยๆอ่ะ รู้สึกว่าอโพคาลิปไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลย อุ้ย นี่อะไร จรวด VT เหรอ เฮ้ย จรวด VT มันเท่จังเลยอ่ะ ไหนลองยิงดูสิ เอ้า ทำไมไม่ยิงอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ๊ย โอ๊ย ติดแมงมุม <laughs> มีการติดแมงมุมด้วย ไหนลองยิงใส่แมงมุมดูครับ ลองดู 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 อันนี้ฐาน เอายิงดิ ยิงดิ ยิงดิ เอ้า ทำไมไม่ยิง เป้าหมายเล็กไปเหรอ โอ้ย โอ้ จริงด้วยครับ แมมมอส ยิงบนฟ้า โอ้โห ราศีดูเถื่อนมาก ใช้ได้ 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 แมมมอส ดูเถื่อนมากครับ ไหนดูซิ โอ้ เท่นะ ผมชอบนะ จรวดมันใหญ่อันบักเอกอะ ดูเท่ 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 ใช้ได้เลยครับ เกมนี้ เฮ้ย โอ้โห มันมาหลอยบ้านผมเหรอเนี่ยบอท โอ้ย ผมต้องสร้างของกันละ แฟกแคนนอน ดูดแร่ ดูดแร่ สวยครับ ผมรู้สึกว่ารายละเอียดมันสวยดีนะ Flak Cannon ผมชอบ ผมชอบ สร้างต่อ ขายทิ้ง โอ้โห มันยิงผมทิ้งหมดเลย เล่นแต่บนฟ้าด้วยนะ Tesla Coil มาดู Tesla Coil กันดูครับ อู้ สวย รายละเอียดเยอะมาก ผมชอบนะ ไหนลองผ่าดูสิ อุ้ยเท่ดีนะ มันเหมือนมันชาร์จก่อนยิงอ่ะ ถึงแม้จะช้าแต่ผมก็ชอบนะ <laughs> คือมันดูเหมือนไม่มีประโยชน์นะ แต่ผมก็ชอบนะ เท่ดี เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ Tesla Trooper Tesla Trooper มันควรจะ อันนี้ได้หรือเปล่า จัดการก่อนดิ Tesla Trooper ควรน่าจะช็อตได้นะ ผมลืมให้ดูคนทั้งหมดเลย ลองมาไล่ดูคนทีละอย่างนะครับ อันนี้บอลิส Flamethrower อันนี้จะเป็นทหารจากภาคหนึ่งนะ เฮ้ย เสียงยิงนิวเคลียร์ มาจากไหนกัน เฮ้ย รถแร่เรายิงได้เหมือนภาค2เลย โหดเหมือนเดิม เฮ้ย ยังไงผมก็ชอบเอฟเฟกต์ของภาคนี้มันดูเท่ดีนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เดียวแตกเลยเหรอ คืออะไรเนี่ย จะมันครับ ดูดิ เท่นะ Tesla Trooper เท่ใช้ได้เลย อันนี้บอลิส ถือว่า เอา โชว์ตัวหน่อย โชว์ตัวหน่อย บอลิส โชว์ตัวดีๆหน่อย บอลิส เดี๋ยวนะ ภาพไม่ชัดเลย เฮ้ย ผมรู้สึกบอลิสโมเดลมันดู เท่กว่าเดิมอ่ะ อันเดิมมันรู้สึกเก๊ๆกลางๆไงไม่รู้ แต่อันนี้คือดูดีครับ ดูดี เอ้ย มีเต้นด้วยนะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่ บอลิสสายเลเก้อะเนี่ย เดี๋ยวนะ ฝ่ายตรงข้ามมาเริ่มเหิมเกิมละ ต้องสร้างคีรอฟไปกระทืบหน้าเขานะครับ เฮ้ย อันนี้คือคีรอฟซ้อนกันเหรอเนี่ย เช็ดเข้ ผมลืมโชว์คีรอฟไปเลยครับ สร้างมาตั้งนานละ เรามาดูคีรอฟแต่ละคันดีกว่า เหมือนกับว่ามันจะมีคีรอฟ2อย่างนะ คือคีรอฟธรรมดากับคีรอฟ Mark II นะ มาดูคีรอฟปกติครับ อันนี้น่าจะเป็นคีรอฟปกตินะ ดูจากรูปละ โอ้ เท่ใช้ได้ครับ คีรอฟเท่ เท่มาก ผมชอบตรงที่ตามมันเรืองแสงเนี่ยนะคีรอฟอะ มันเหมือนไม่ใช่สีแดงแบบอย่างเงี้ย มันเป็นเรืองแสงอะ ลองหมุนตัวดูดิ มาดูอีกด้านหนึ่งดูครับ นี่ไง อ๋อ อีกด้านหนึ่งดูจากคันนี้ก็ได้ รายละเอียดเยอะมากผมชอบ อันนี้คีรอฟอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกคีรอฟลำนี้เดี๋ยว มันจะมีป้อมปืนติดตรงนี้ด้วยนะครับเหมือนจะยิงปืนกลได้เหรอ คือนอกจากสีดำกว่าตัวใหญ่กว่าเหมือนจะว่า มีปืนกลติดตรงนี้นะครับน่าจะยิงปืนกลได้หรือเปล่า ก็ต้องลองไปใช้ดูครับ เราลองไปใช้กันดูกันดีกว่า เอารถนี่ไปปกป้องบนฟ้าด้วยรถตุกๆ อีกอย่างหนึ่งนิวเคลียร์ ไม่ใช่นิวเคลียร์ต้องบอกว่า Iron Curtain ผมรู้สึกราศีมันเถื่อนเดียภาคเนี้ย โอเคครับเหมือนจะมี skill พิเศษเลยนะผมยังไม่ได้โชว์เลย เดี๋ยวก็ลองมาดูกันดีกว่า แต่ผมขอบุกก่อน รู้สึกบอทมันจะทำผมเจ็บเยอะเหมือนกันเนี่ย ต้องเอาคืนครับเอาคืน เราเท่านี้น่าจะพอมั้ง เฮ้ยดูดิแมมมอสมันผมอัปเกรดไอโดรนซ่อมแล้วแบบมันสามารถซ่อมรถ โกงอ่ะเหมือนโกงอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยกดแล้วคีรอฟพุ่งเหรอ อันนี้ก็เหมือนภาค3ไม่ดีกดแล้วคีรอฟพุ่งได้ โอ้ยจริงด้วยครับคีรอฟยิงปืนกลได้ดูดิ เฮ้ย <laughs> คีรอฟยิงปืนกลได้เท่ใช้ได้เลย โอ้โห ถ้าทำอย่างนี้ผมว่ามันโอเคอยู่นะคีรอฟยิงปืนกลได้อะ ดูดิคีรอฟยิงโต้ได้ด้วยอะ อันนี้ชาวเกาะสวรรค์มะเนี่ย โอ้โห ใช้ได้เลยครับคีรอฟ ถือว่าใช้ได้เลย Soviet Power Supreme เดี๋ยวอาจจะต้องรอนิวเคลียร์ก่อนนะ อีกสัก4 นาทีครับค่อยเอ็น ต้องรอดูก่อน พอละพอละพอละ เห็นภาพนี้แล้วขนลุกเนาะเวลาคีรอฟแบบมาบุกบ้านเยอะๆอย่างเงี้ย ชอบอะ อุ้ยดูดิคีรอฟพอมันมีปืนกลติดปุ๊บมันสามารถสู้พวกรถสอยได้หมดเลยอะ ถือว่าเจ๋งนะ อันนี้อะไรอะ รถขนนมเหรอเหมือนรถขนเอ้ยเสียงเหมือนเลยน่าจะรถขนนมนะครับ โห บอทมันจะสร้าง ที่สอยเลยโอ้ คีรอฟตอนตาย ระเบิดอย่างแรง โอ้ เช็ดเค คือแค่เราเอาคีรอฟมาระเบิดบ้านฝ่ายตรงข้ามผมว่าก็คุ้มแล้วมั้งดูดิ โอ้คีรอฟระเบิดแรงมาก คือคีรอฟ Mark II อ่ะเวลาระเบิดคือแรงมาก เฮ้ยเจ๋งนะเนี่ย เฮ้ยคือเจ๋งใช้ได้เลยอันนี้มาแล้วครับรถระเบิดเรารถขนนม เฮ้ยแต่ผมยังทึ่งไม่หายเลยคีรอฟขนเอ้ยคีรอฟขนนม <laughs> ไม่ใช่คีรอฟขนนม คีรอฟ Mark II อ่ะโหดมาก เรามาลองดูดิครับ รถขนนม ไมล็อกกินโลส โว้ เชี่ย เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่นมละมันไม่ใช่รถขนนมที่ผมรู้จัก มันดูโหดจังเลย เชี่ยทำไมฝั่ง Soviet มันดูโหดอย่างนี้เนี่ย อันนี้เดี๋ยวเรามาดูนี่อะไร Victory Bomb คืออะไรครับ
Strike initiated.
Air Strike อันนี้ก็ Air Strike เหมือนกัน ไหนลองดูสิ เดี๋ยวเตรียมเอ็นละ
Insufficient funds.
แต่โดยรวมนะผมรู้สึกว่า <laughs> unit ของฝั่ง Soviet มันดูเท่กว่าของฝั่งสัมพันธมิตรเยอะเลยอะ ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อย่างเถื่อน เถื่อนจริง คือทำไมของฝั่งสัมพันธมิตรเอ้ย ทำไมของฝั่ง Soviet มันดูโหดอย่างเงี้ย คือของฝั่งคือในคลิปที่แล้วครับของผมเนี่ยพาทัวร์ฝั่งสัมพันธมิตรไปแล้วใช่ไหมคือผมรู้สึกเฉยๆมากนะคือแบบมันก็สวยแหละแต่ว่ามันยังเฉยไงแต่พอมาเป็นของฝั่ง Soviet เนี่ยผมรู้สึกว่าทำไมมันอลังการขนาดนี้เนี่ย คือเหมือนกับว่าผู้พัฒนาคือโคตรลำเอียงอะ แปลกใจมากครับ เดี๋ยวเราลองรอ Iron Curtain นะอีก50 กว่าวิ หยุดสร้างคีรอสไปละ ขายทิ้งสักหน่อย ผมจะรอเนี่ย Desolator Air Strike น่าจะเป็นคนเขียวนะ ผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ มันต้องเก็บตังค์ซื้อนะครับ อันเนี้ย เร็ว รถแรก ขอเร็วๆหน่อย ซึ่งโดยรวมอ่ะ ผมรู้สึกชอบของฝั่ง Soviet มากกว่านะ มันดูเท่กว่าเยอะเลย ออฟดูม โอ้โห เสียงคือโคตรเถื่อนอะ ยิงเป็นปืนกลนะครับ แทนที่จะเป็น หมึกถมดำนะ เป็นปืนกลแทน <laughs> ตรับตรับตรับเฮ้ย ผมขอ Desolator ก่อน แล้วค่อยปิดท้ายด้วย Iron Curtain นะครับ ไหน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  มายังนี่ไง โอ้โห ผมรู้สึก ผม ก็นั่นแหละ ผมรู้สึก พูดกี่ครั้งผมก็ยังรู้สึกว่า Soviet มันดูเท่กว่าสัมพันธมิตรจริงๆอ่ะ อัพดูม โอ้ อ๋อ เครื่องบินยิงสารเขียว อันนี้ ถือว่ายังสวยครับ แต่ว่าไม่อลังการเท่าของไอ้รุ่นพี่นะครับ โอ้ย ใช้ได้นะ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้เลย โอเค โดยรวมครับ Soviet the best จริงๆ โอ้โห แมมมอสแทงมันดูโหดจัดๆเลย ถ้าเดี๋ยวไปเล่นในภาค2นะจะได้เถื่อนมากอ่ะ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ และในวันนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ